อยู่ตอนนี้จะอยู่ในกึ่งกลางของช่องนี้นะคะ ส่วนเส้นถัดไปก็จะอยู่ในช่องกึ่งกลางจากช่องนะคะ ออกไป นะคะ แบบนี้ เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งอ๋อ เส้นตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะ ช่องนี้นะ ไปยังไงนะคะ เวลาเราวาดอีกข้างนึงก็จะเหมือนกัน การทำคิ้วมันก็จะเหมือนกันนั่นเองสำคัญมากเลยเพราะว่าลายเส้นเนี่ย เวลาทำคิ้วส่วนใหญ่ลายเส้นจะไม่ค่อยเหมือนกัน นะคะ การที่เรา วาดตำแหน่งขีดเส้นตำแหน่งต่างๆทำให้เรา ทำคิ้วได้เหมือนกันมากขึ้น จากนั้นก็มาคัดค่าน้ำหนักด้วยการไปเพิ่มน้ำหนักของเส้นนะคะ ให้มีความเข้มขึ้นตรงช่วงตรงกลางไปถึงปลายเส้นที่บรรจบกันกับเส้น ทองคิ้วด้านล่างนะคะ จากนั้นก็วาดเส้นแซมนะคะ เส้นแซมออกมาจากเส้นหลักประมาณกึ่งกลางของเส้นลากลงมานะคะ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นหลักทั้งสองข้างนะคะ จะวาดปล่อยเส้นเดียวหรือว่าจะวาดเป็นช่อก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถนัดแล้วแต่ความ สามารถนะคะ ถ้าใครแบบมือใหม่ก็อาจจะเป็นแค่เส้นปล่อยเส้นเดียวก็ได้นะคะ ไม่ต้องวี ก็ได้ค่ะ แล้วก็ วาดไปจนกระทั่ง ไปถึง ใต้ท้องคิ้วนะคะ คือหัวคิ้วจะเป็นแบบนี้มาเลย จะเหมือนกันนะคะ แต่ละช่องเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปวาดตรงใต้ท้องคิ้วต่อไป